ลำธาร หุบเขา สายหมอก ธรรมชาติ ที่ตอนนี้ชีวิตคนเมืองอย่างเราค่อยๆห่างไกลจากมันขึ้นไปเรื่อยๆ ในวันที่เราต้องการจะพักผ่อน เราเลยเลือกที่จะพาตัวเองกลับเข้าหาธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง
กลับมาแล้ว
สวัสดีจ้า
ก็หลังจากที่เราเที่ยวโซนกลางกับโซนเหนือของน่านไปแล้ว ตอนนี้เราจะไปเที่ยวโซนตะวันออกของน่าน ก็คือ
บ่อเกลือ
อำเภอบ่อเกลือเขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่มีลำธารแล้วก็อยู่ล้อมรอบด้วยหุบเขา คลิปนี้ก็คือจะเที่ยวเป็นแบบโซนแนวธรรมชาติหน่อย ซึ่งเส้นทางที่เราใช้ในการเดินทางจากอำเภอปัวไปที่บ่อเกลือเนี่ย เราจะใช้เส้นทาง 1715 ซึ่งก็คือเขาบอกว่าเป็นถนนลอยฟ้าป่ะตรงนี้ เขาบอกว่าเป็นถนนที่สวยที่สุดในประเทศไทย เดี๋ยวไปดูกันว่าถนนตรงนี้จะสวยขนาดไหน
ตอนนี้ขึ้นมาสูงมากแล้วก็เห็นภูเขาหลายลูกมาก แต่ว่าก็มีคนที่ยังหลับ
ขายเพื่อนอะ
อย่าลืมเอาลงนะถ่ายรูปด้วยกันหน่อยเร็ว3 คน
ถึงแล้ว อุทยานแห่งชาติดอยภูคา 1715
แล้วก็มาดูวิวกันเถอะ
อันนี้ก็คือวิวของจุดชมวิว
ตอนแรกกูจะซื้ออันเดียวไอ้พวกถามมันไปเลย
อันใหญ่มากแต่ว่าอันละ35 บาทป่ะ
แล้วก็ปอกอย่างงี้มือไม่เลอะด้วยอ่ะนี่อ่ะ กินง่ายดีอ่ะ
กูเกลียดการรีวิว
เกลียดวิธีการป้อนด้วย เดี๋ยวตอนนี้เราก็นั่งรถมาต่อแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่อำเภอบ่อเกลือ คงจะต้องไปหาข้าวกินก่อนแล้ว เพราะนี่ก็คือจะบ่ายโมงแล้ว แล้ววันนี้เราจะไปกินที่ร้านข้าวซอยป้าจัน เพราะว่าไปอ่านใน Twitter มาเขาบอกว่าข้าวซอยอร่อย ถึงแล้วป่าไปกินกัน เป็นไงบ้าง อร่อยป่ะอร่อยป่ะ
อร่อยอร่อย
มากินได้ แต่รู้สึกว่าแปลกดี เพราะว่าข้าวซอยเขาเป็นเส้นแบบเส้นเล็ก
ข้าวซอยไม่เลี่ยนด้วยนะ
ๆ แต่เผ็ดอยู่นะแบบมีรสเผ็ดอ่อนๆ เนี่ยจากร้านป้าจันก็คือเดินมานิดนึง ก็จะถึงบ่อเกลือสินเธาว์แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวบ่อเกลือสินเธาว์กันต่อ อันนี้คืออะไรครับ
อร่อย
เขาควายสดเป็นผลไม้เหรอครับ
ใช่
ลองไหมลองไหม
เหมือน มะยมอ่ะ
จะเหมือนมะยมก็เหมือนจะเหมือนตะลิงปิงก็เหมือนต้องกินเกลือครับ
เปรี้ยว
อันนี้คือเป็นกระทะต้มเกลือแล้วเขาบอกว่า
เวลาต้มอ่ะเกลือมันจะแบบว่าติดกระทะ
เขาก็เลยเอามาล้าง
เหมือนกับเอามาแช่น้ำเวลาทำกับข้าวแช่น้ำ
ใช่
นี่คือดอกเกลือนะครับเขาบอกว่ามีสรรพคุณหลายอย่างแต่ว่าความเค็มก็จะน้อยกว่าเกลือปกติ
นี่คือชิมได้ นี่มึงกินเหรอ
หวานไหมพี่
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นนะ
หวานเจี๊ยบ
ไม่อยากเชื่อเลย
หวาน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 
ไม่ต้องมาหลอกกู
แนะนำให้กินทั้งคำนะเขาบอกว่าดอกเกลือมันจะหวาน กินทั้งคำอร่อย เห็นไหมเขาบอกว่ามันจะหวาน
ชิมดอกเกลือไหม
ไหนอ่ะ
นู่น
มันชิ้นใหญ่เกินนะ
ต้องลอง
กินทั้งคำยิ่งอร่อยนะ
เชื่อกู
มันเค็ม
ข้างในนี้ก็คือเป็นน้ำเกลือถูกไหม
ใช่เขาบอกใช้ได้จริง
ลึกลึกมากเอ้ยตอนแรกไม่นึกว่าจะลึกขนาดนี้ เห็นเมื่อกี้แอบฟังมาเห็นมีคนบอกว่าอย่างเงี้ยสะอาดกว่าเกลือแบบเกลือสมุทรเพราะนี่คือเขาต้มไงแต่ถ้าเป็นเกลือสมุทรเนี่ยเขาตากแดดไงมันก็เลยจะไม่สะอาดเท่า
นี่ใช้ไฟแรงๆ6 ชั่วโมงได้25 กิโลแต่นี้เขาจะต้มกลางคืนเนาะใช้เวลาทั้งคืนก็สูงสุดได้แค่2 ขีดแล้วก็ป้าก็เอามาแปรรูปเป็นเกลือสปาขัดตัวขัดหน้าตัวนี้
นี่คือกาแฟดอกเกลือเป็นเขาเรียกว่าเป็น signature กาแฟ signature ของที่นี่ชิม
พอกินเข้าไปอ่ะความรู้สึกแรกเลยคือใช่มันละมุนอย่างที่เขาว่านั่นแหละแต่ไม่ได้เค็มแต่ก็นั่นแหละกาแฟเค็มมันคงไม่เข้า
<laughs> ก็ถูก โอเคเรียบร้อยออกจากบ่อเกลือสินธามาแล้วโดนหลอกชิมเกลือด้วย แม่ค้าบอกเกลือหวาน
หวานไหมพี่
เข้าปากปุ๊บก็ไม่ได้หวานนี่ <laughs> ก็เค็มนี่แต่ว่าก็จริงไม่ได้เค็มปิดขนาดนั้น
ถามแทน
ดอกเบอเริ่มนั้นเค็มไหม
เค็ม
แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักของเราก่อนซึ่งที่พักของเราก็คืออาโปเดอมางนั่นเองเป็นที่พักเหมือนแบบว่าติดริมน้ำแล้วก็อยู่กลางขุนเขาสวยงามไปดูดีกว่า ถึงแล้วในที่สุด โอ้เฮ้ยสวยนะทำเป็นเล่นไป และนี่ก็คือห้องของเรานัดเปิด หุ้ยข้างบนเป็นอย่างนี้ซึ่งมีกระจกหนึ่งไปดูห้องน้ำอันนี้ก็คือเป็นแบบมีห้องน้ำในตัวเฮ้ยห้องน้ำน่ารักนะมีน้ำร้อนไหมอันนี้สำคัญมาก <laughs> น่านไม่มีน้ำร้อน <laughs> ก็นี่เขามีนี่ด้วยเป็นชุดเหนือเอาไว้แต่งถ่ายรูปเล่นๆได้ อันนี้คือบรรยากาศหน้าห้องพักวิวภูเขาก็เดี๋ยวตอนนี้ก็พักผ่อนกันก่อนชิลๆเดี๋ยวเราเย็นๆค่อยไปถ่ายรูปแล้วกันหน้าที่พักเรามันจะมีลำธารใช่ไหมดูเหมือนว่าวันนี้ลำธารจะค่อนข้างใสด้วยน่าจะถ่ายรูปสวยถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเงี้ยฝนมันจะตกเยอะใช่ปะพวกดินเลอะไรเงี้ยมันจะถูกช้ามาตรงลำธารก็จะแบบสีแดงๆหน่อยแต่ตอนนี้หน้าหนาวฝนมันไม่ค่อยตกไงแล้วก็เดี๋ยวที่นี่ตอนเย็นเขาจะมีแบบอาหารด้วยอาหารที่เราสั่งไว้ก็จะมีแบบว่าพวกอาหารเหนือแล้วก็มีบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยมาปิ้งอยู่หน้าที่พักเลย โอเคตอนนี้ก็จะ5 โมงแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นแล้วก็ไปถ่ายรูปกัน อันนี้ก็คือบรรยากาศก็จะเป็นลำธารอยู่ตรงกลางแบบนี้ยาวเลยเห็นไหมแล้วก็ล้อมรอบด้วยหุบเขาทั้งสองข้าง เห็นที่ขานั่นไหม ใช่แล้วคุณคิดไม่ผิดหรอกมันตกไปแล้วรอบนึงนั่นเอง <laughs> ซึ่งเดินออกมานิดนึงก็จะเป็นแบบว่าแนวแบบว่าทุ่งไร่ทุ่งนาหน่อยๆนี่ดู
แล้วฝั่งตรงข้ามภูเขา
นี่อันนี้คือบรรยากาศของนอกรีสอร์ทที่เราเดินออกมานิดนึง
เฮ้ย อยากให้มันเดินมาใกล้กว่านี้มีอะไรล่อมันไหมอะ
สีแดง
สีแดงเหรอไม่มีใครมีเลยอะ
1 2 3 <laughs> ออกยัง เฮ้ยมันอ้อนอ่ะดูดิดูดิ
อยู่ๆก็มาลุมอีตัวนึง
อยู่ดีก็ อันนี้เลียตูดอ่ะ
นั่นออกหน่อยนั่น
อุ้ยอันนี้กัด โอเคอันนี้คือเขาก็เอาข้าวเย็นมาเสิร์ฟให้เราแล้วเป็นขันโตกน่ารักน่ารักแล้วก็ มีเสียงลำธารคลอคลอมีวิวภูเขาแล้วก็อากาศเย็นๆกับคนที่หิวโหยคนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาลองชิมอาหารของเขาดูเริ่มที่อันแรกเลยอยากกินมาหลายวันแล้วแต่ไม่ได้กินสักทีก็คือ
ข้าวสวย แฮ่
แกงฮังเลแบบ beauty blogger แกงฮังเล ดีแต่ว่าเย็นแล้วอากาศเย็นเกินไปฮังเลสู้ไม่ไหวจริงหมูนิ่มดีแล้วก็อร่อยอีกเมนูหนึ่งเขาบอกว่าเป็นเมนูของที่นี่ก็คือยำอันนี้ชื่อว่ายำไก่ผีปู่ย่าไม่เคยได้ยินชื่ออ่ะเดี๋ยวจะลองชิมให้ดู
นึกว่ากินแฟบป่ะ
แปลกมากเลยอ่ะแต่ไม่ชอบอ่ะ <laughs>
เหมือนกินน้ำแฟบ
มันเป็นกลิ่นซ่าๆเหมือนแบบมันเป็นผักของเมืองเหนือจะเป็นยำที่แบบซ่าๆแล้วก็ไม่ค่อยเปรี้ยวอ่ะเอาเป็นว่าอันนี้ก็ใครที่ชอบกินแบบว่าผักซ่าๆของเหนือเงี้ยน่าจะชอบแต่ว่านี่คือเฉยๆเพราะว่านี่ไม่ชอบอันนี้คือ reaction ยำไก่พีปูย่า
คือสิ่งเดียวที่รู้สึกนะไก่นุ่ม
<laughs> ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วแต่ว่าเราเข้าใจผิดนิดหน่อยก็คือความจริงแล้วที่รีสอร์ทนี้มีน้ำอุ่นด้วย นี่ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าพอเปิดบิดไปฝั่งนู้นใช่ไหมก็จะเป็นน้ำอุ่น เกือบไม่รอดนี่ก็คือชุดที่รีสอร์ทเขาแบบว่าให้มาแต่งเล่นได้เอาเป็นว่าคืนนี้ขอตัวไปพักผ่อนนั่งชิวๆนั่งหนาวๆแล้วก็ไปนอนแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ ตอนนี้ก็7 โมงเช้าแล้วหนาวมากเดี๋ยวพาไปดูข้างนอก หนาวมาก
หนาวแบบหนาวหนาวปากสั่น
กล้องสั่นหรือเปล่าถ้ากล้องสั่นอาจจะเป็นเพราะว่ามือสั่น <laughs> โอ้ก็คือหมอกเยอะมากวันนี้ ตอนนี้มือชาเท้าชาไปหมดแล้วคือเวลาประมาณ8 โมงพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วตอนนี้หมอกเริ่มหายไปแล้วเขาเอาข้าวเช้ามาเสิร์ฟให้เราเรียบร้อยแล้วเหมือนเขาจะเอามาเสิร์ฟประมาณ7 โมงนะข้าวเช้าตอนนี้เมื่อกี้คือเราก็ลงไปถ่ายรูปเล่นกันตอนนี้ข้าวเช้าน่าจะเย็นหมดแล้วอ่ะมาดูข้าวเช้ากันว่าข้าวเช้ามีอะไรบ้างน้ำเปล่ากับน้ำส้มแล้วก็มีผลไม้เป็นแตงโมสับปะรดอ่ะทีนี้เปิด ฮึบ เป็น ช้อน
เยี่ยมมาก
เอ้ยแล้วก็นี่เป็นไส้กรอกไข่ดาวโบโลน่าข้าวต้มอุ้ยเฮ้ยมีควันข้าวต้มยังร้อนอยู่เหรอ
มึงเนี่ย ยังร้อนอยู่
เฮ้ยปิดโตคุณภาพดี โอเคนะข้าวต้มอ่ะ
สดดังๆให้คุณผู้ชมเห็นหน่อยสิ
นี่
เออ
โอเคตอนนี้ก็ออกมาจากอาโปเดอมางเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้าง
ดีจ้า ธรรมชาติ100%
คือไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้ก็เลยไม่ได้เตรียมตัวมาแบบเพื่อแบบอากาศหนาวขนาดนั้น
คือวิวสวยนะชอบกิมมิคที่เขาบอกมีเก้าอี้อยู่กลางน้ำอะไรอย่างเงี้ยมีแบบมีสะพานไม้อย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันสวยดีแล้วเป็นเอกลักษณ์ของเขาเดี๋ยวตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ถนนลอยฟ้าอีกเส้นหนึ่งที่ไม่ใช่ต้นคลิปที่เรามาก็คือเป็นถนนลอยฟ้าที่มีโค้งหมายเลข3แนะนำนะถ้าเกิดใครมาบ่อเกลือให้ใช้ถนนลอยฟ้าทั้ง2เส้นเลยมันมี2เส้นก็คือข้างบนที่มันมีจุดชมวิว 1715กับข้างล่างที่มันมีโค้งหมายเลข3ใช่ก็คือถ้าใช้ทั้ง2ฝั่งอ่ะขาไปเส้นหนึ่งขากลับเส้นหนึ่งอ่ะเราสามารถชมวิวได้2แบบแล้วก็ถ่ายรูปได้2ครั้งอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็มาถึงแล้วถนนหมายเลข3มีคนถ่ายรูปอยู่เห็นป่ะตรงนู้น ตึ้งเห็นไหมเป็นเลข3ตอนนี้ก็ถ่ายรูปกันอยู่ข้อควรระวังก็คือเวลาถ่ายรูป เมื่อมีรถมา
ต้องระวังรถ
ต้องรีบหลบเพราะไม่งั้นจะเป็นอันตรายได้
แล้วก็คือระหว่างทางมันจะมีร้านขายของนะ อันนี้เป็นร้านอีกร้านหนึ่งเดินมานิดเดียวเอง ขายที่นี่ตลอดไหมครับ หรือว่าแล้วแต่วัน แล้วแต่
ก็แล้วแต่วันจ้ะ
โอเคครับ แล้วแต่วัน แล้วแต่อารมณ์ครับ นกแก้วน่ารัก ขอถ่ายหน่อยนะครับน่ารักมากเลยอ่ะ
อีกสองตัวอยู่ในรถ
อ๋อ
ตัวนี้ตัวเล็กสุด
มันบินมาเกาะเองอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อยากเอากลับบ้านเลยอ่ะ
ก็คือตอนนี้ก็ขับลงมาจากถนนลอยฟ้าเรียบร้อย ถนนลอยฟ้าสวยมากเอาจริงๆ ข้างทางคือสวยมากๆเลยทั้งแบบทั้งขาไปบ่อเกลือแล้วก็ขากลับบ่อเกลือเลยอะถ้าดูในกล้องก็คงจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะกล้องมันเก็บ
เออ
ต้องมาด้วยตัว
ได้ไหม
สายตาสายตากับในกล้องมันไม่
เอง
เออ
เหมือนกันอ่ะ
กล้องมันเก็บไม่ได้แบบนั้นอยู่แล้ว
คิดสภาพถ้ามันเป็นช่วงเช้าๆหรือตอนเย็นๆที่แบบว่ามันมีหมอกจางๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะสวยกว่านี้อีกเยอะเลย
มีหมอก ตอนนี้ข้างนอกเริ่มร้อนแล้วต่างกับเมื่อเช้ามากคือเมื่อเช้าหนาวหนาวมากๆโอเคเรียบร้อยบ่อเกลือเป็นไงบ้างไปเที่ยวมา
ชอบนะเพราะว่าเหมือนแบบพอได้มาอยู่อย่างนี้มันเหมือน slow life แบบ slow down การใช้ชีวิตอ่ะมันก็เลยเหมือนว่าเป็นการพักผ่อนแล้วก็เติมชาร์จแบตให้กับร่างกายให้กับชีวิตตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอำเภอที่สวยนะบ่อเกลือแบบว่าธรรมชาติมากชิลมากๆแล้วก็มีแบบว่าที่พักเยอะมากนะจริงๆบ่อเกลือจะมีที่พักที่เป็นสไตล์อย่างเงี้ยเป็นแบบว่าป่าเป็นเขานี่รู้สึกว่าจริงๆอ่ะไฮไลท์ของน่านอ่ะที่เขาชอบมาเที่ยวกันแล้วก็ถ่ายรูปอ่ะก็คืออยู่โซนตะวันออกหมดเลยนี่แหละก็คือเป็นบ่อเกลือกับสปันก็เสียดายเหมือนกันที่รอบนี้คือไม่ได้เข้าไปในสปันหรือแบบไม่ได้หาที่พักในสปันอะไรเงี้ยเพราะว่าที่พักสวยๆเยอะมากถ้ามีโอกาสคราวหน้ามาเที่ยวน่านอีกก็อาจจะลองไปโซนสปันลองไปอะไรอย่างงี้ดูทีนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเที่ยวโซนสุดท้ายในน่านที่เราวางแผนไว้นั่นก็คือน่านโซนใต้ดอยเสมอดาวติดตามชมได้ในคลิปต่อไป
อย่าลืมไปติดตามคลิปเก่าๆด้วยนะคะ
แล้วก็ติดตาม
กดไลค์กดแชร์ กดติ๊ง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 
<laughs>
ติดตามคลิป EP ต่อไปด้วยนะ บ๊ายบาย